มาตาลดามากับสสส ตอนสงฆ์ไทยไกลโรค
คนนี้ไงที่เพิ่งย้ายมา ได้ข่าวว่าสามีเขาแซ่บมาก
สวัสดีค่ะคุณเกรซ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวีนัสมาตักบาตรเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
หูทำอาหารมาเยอะเลยค่ะ
พอดีว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของคุณปู่ค่ะ ก็เลยทำอาหารที่ท่านชอบมาใส่บาตรพระค่ะ
ใช่ค่ะนี่พอดีว่าคุณปู่ของวีนัสเนี่ยนะคะเขาชอบแกงกะทิมากเลยค่ะนี่มีทั้งแกงกะทิสายบัวนะคะ มีคอหมูย่างให้แบบมันฉ่ำๆไปเลยค่ะ
แต่หลวงพ่อท่านอายุเยอะแล้วนะคะ ถ้าทานอาหารมันๆพวกนี้เข้าไปน่าจะเกิดโรคได้นะคะ
แต่พระท่านก็เลือกไม่ได้นี่คะ
จริงค่ะ พระท่านเลือกไม่ได้ แต่เราก็ควรจะเลือกให้ท่านนะคะ แต่จริงๆที่เข้าใจค่ะว่าเวลาเรามาตักบาตรเนี่ยเราก็อยากจะเลือกอาหารที่ผู้ล่วงลับท่านชอบ แต่สุดท้ายแล้วคนที่ต้องฉันจริงๆก็คือพระสงฆ์ค่ะ แล้วท่านก็จะเป็นโรคกันเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันเบาหวานแล้วก็โรคไตค่ะ
อุ้ย ก็จริงนะคะ เอ๊ะ แล้ววันนี้คุณวิกกี้ทำอะไรมาใส่บาตรคะ
อ๋อของกี้วันนี้ก็จะมีน้ำพริกปลาทูนะคะ ไข่ต้ม ผักสด ผักลวก แล้วก็ข้าวกล้องค่ะ จริงๆมันง่ายมากเลยนะคะ แค่เปลี่ยนจากข้าวขาวมาเป็นข้าวกล้อง แล้วก็ถ้าเราลดพวกแกงกะทิของทอดของมัน แล้วก็ถ้าเป็นนมเนี่ยค่ะ ก็เลือกเป็นนมพร่องมันเนย หรือไม่ก็นมไขมันต่ำก็จะดีค่ะ
แหมขอบคุณคุณวิกกี้มากเลยนะคะ ที่มาชี้ทางบุญทางสว่างให้ อุ๊ย แต่วันนี้คงจะเปลี่ยนไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ต้องเป็นคราวหน้าเปลี่ยนแน่นอนค่ะ
วันนี้เตรียมตัวไม่ค่อยทันนะคะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นของดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่เป็นไรโยม เอาที่ไม่ลำบากเถอะ
อุ๊ยไม่ลำบากเลยเพคะหลวงพ่อ อาตมานะคะ ตั้งใจทำที่จะรักษาสุขภาพหลวงพ่อแน่นอนเพคะ
คุณวีนัสคะเอ่ออาตมานี่สำหรับพระนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ราชาศัพท์นะคะ
อุ๊ยผิดอีกแล้วเหรอ ตายเจริญพรค่ะท่าน
ตายแล้วพอเถอะ